องค์การบริหารส่วนตำบลโพตากมอบทุนสนับสนุนโครงการค่ายภาษาอังกฤษ English and Adventure Camp Saolae โรงเรียนบ้านสาวแล เพื่อพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของนักเรียน ที่โรงเรียนบ้านสาวแล ตำบลโพตาก อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคาย นายสุรพงษ์ฉายา รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพตาก เป็นประธานในการมอบทุนสนับสนุนการเรียนภาษาอังกฤษ ตามโครงการค่ายภาษาอังกฤษ English and Adventure Camp Saolae โรงเรียนบ้านสาวแล ซึ่งเป็นโครงการร่วมกันระหว่างโรงเรียนบ้านสาวแลกับองค์การบริหารส่วนตำบลโพตาก จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของนักเรียนระดับประถมศึกษา ทั้งทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน ให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อวิชาภาษาอังกฤษ และเพื่อให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนภาษาอังกฤษ ผู้เรียนมีความรู้สึกผ่อนคลายในการร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่จัดให้ด้วยความสนุกสนาน เป็นการเสริมความมั่นใจ ความกล้าแสดงออกทางภาษาอย่างเต็มที่ โดยมีนักเรียนโรงเรียนบ้านสาวแล ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ร่วมกิจกรรมจำนวน เจ็ดสิบห้า คน